ตลอดจนข้อมูลต่างๆนะฮะจากทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ก็มีภาคส่วนราชการนะครับได้ให้เกียรติเดินทางมา คับคั่งทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคส่วนราชการจังหวัด คณะจากสภาวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะแล้วก็มีทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานบุรีรัมย์ผู้แทนส่วนราชการจากจังหวัดบุรีรัมย์หลายท่านเลยนะครับในวันนี้ณปราสาทเมืองต่ำ อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับสื่อมวลชนที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ขออนุญาตได้เรียนเชิญท่านได้บุรีรัมย์ครับ และท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวขอเชิญผ้าบารายนะครับ ทีมผ้าบารายแล้วก็ผ้าไทยนะครับนะฮะสองเซตเลยนะครับร่วมกันในวันนี้ครับเราก็จะมาช่วยกันประชาสัมพันธ์วันนี้ผ้าไทยใส่ให้สนุกด้วยนะครับ
เขาไม่ได้ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นหน้าที่สระเป็นแค่เป็นช่องว่างเฉยๆแต่ตรงนี้
อันนี้ก็เป็นนาคเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ก็เหมือนนาคเนาะ
เนี่ยจะมีเนี่ยจะเป็นหน้าแบบธรรมชาติคือหัวโล้นๆเป็นอย่างนี้ทั่วไป ครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดถ่ายรูป
นาคโล้น คิดคิดรวมใหญ่เลย
ทำไมน้ำเป็นสีนี้ล่ะ
ยาวเลยยาวเลยครับยาวเลยยาวตรงเลย ได้ จะไปข้างๆนี้ ยาวเลยยาวเลย เอ็มขึ้นไปอยู่บน นั่งใช่ไหมคะ มามาเอาดู
ในวันเพ็ญเดือน สิบสอง ครับเพื่อเชื้อเชิญนักท่องเที่ยวได้มาสมมาน้ำที่ปราสาทเมืองต่ำตลอดจนลอยกระทงตามประเพณีไทยที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนั่นเองครับ
พัฒนาจังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านครับ ในส่วนของการแถลงข่าวครั้งนี้นะครับเป็นความตั้งใจของทางจังหวัดบุรีรัมย์คืองานลอยกระลอยกระทง ซึ่งการลอยกระทงนั้นเนี่ยก็จะมีอยู่ในทุกๆที่ของประเทศไทยของเราแต่ที่นี่อยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้ มากแล้วก็ให้รู้บรรยากาศลอยกระทงที่ปราสาทเมืองเมืองต่ำแห่งนี้ก็เนื่องจากว่าจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเนี่ยมีเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นเรื่องแรกที่เราให้ความสำคัญก็คือเรื่องของเราจะต้องช่วยกันขับเคลื่อนช่วยกันพัฒนา บ้านเมืองของเรา
แปลว่าอะไรไม่รู้คนแก่โบราณเขาพาเรียกมาว่าขนมกันเตรียม
มันทำมาจากอะไรครับ
ไม่ไม่ไม่ทำมาจากแป้งอะไรเนี่ย เรียกแปลเป็นภาษาอะไรได้ ก็ ไม่นะกันเตรียม คล้าย
Product นะครับของ กระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ และผู้ประกอบการในพื้นที่ครับ ในส่วนของสินค้า ซี ท็อป นะครับ Cultural Product
ทำไปเรื่อยๆ
of Thailand นะครับ ซึ่งเป็นสินค้าบ่งชี้ลักษณะทาง
กันเตรียม
กันเกลือม
ใช่ครับเป็นสินค้าบ้านของ
กันเกลือม
ถิ่นบ้านเราแถวนี้ครับ
แมนแมนไปไหนแมนอ่ะ
เราใช้อ๋อเราใช้ภาพบ้านเราก็เป็นเป็นเป็นแบบโจงกระเบน
เขมรอ่ะ เป็นเป็นภาษาเขมรอ่ะมีไหม
กระเบนถ้ากระเบนภาษาเขมรจะเป็นคำว่ากระเบน
แค่
อ๋อ
กระเบน
กระเบน
นะ
กระเบนจงกระเบนก็กระเบนครับเนี่ย
แบบนี้เขาเรียกกระเบน
เออ
เขาเรียกว่าสลิกกระเบนครับ
สลิปเกอร์เป็นบาลายพันปี มามาอะไรนะมาลอยกระทงที่ปราสาทเมืองต่ำอะไรอย่างเงี้ย เออ สลิปกระเบน
Product
ใช่ สวยด้วย เป็นสีเอกลักษณ์ดีเนาะ ครับ ใช้สำหรับการจัดงานลอยกระทงของจังหวัดบุรีรัมย์ในปีนี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด โดยเฉพาะวันที่เป็นไฮไลท์นี่ก็คือวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ซึ่ง จังหวัดบุรีรัมย์จัดงานลอยกระทงที่ปราสาทเมืองต่ำ ชื่องานก็บาลายสมมาสายน้ำ ชาสมมาสายน้ำปราสาทเมืองต่ำน้อมนำบูชา ปีนี้จัดอย่างยิ่งใหญ่นะครับก็เชิญชวนพี่น้อง ชาวประโคนชัยทุกหมู่บ้านทุกตำบลเนี่ยได้มาร่วมมือกันจัดที่ปราสาทเมืองต่ำ ซึ่งเราหวังว่าอย่างยิ่งว่าเราจะผลักดันขับเคลื่อนการจัดงานการการจัดงานลอยกระทงที่ปราสาทเมืองต่ำเนี่ยให้เป็นงานที่ที่ถือว่าเป็นงานสำคัญอีกงานหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่เราจัดเป็นพิเศษในช่วงของวันวัน วัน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 ที่ยี่สิบหก วันที่ยี่สิบหกที่ที่เป็นการไฮไลท์ของการจัดงานที่มีขบวนแห่นั้นปีนี้เราเชิญชวนพี่น้องชาวประโคนชัยใส่ชุด ใส่ชุดสิริกเบน นะครับ ก็เหมือนกับโจงกระเบนเนี่ยแหละครับ ใส่ชุดสิริกเบนโดยใช้ผ้าบาลายพันปีของปราสาทเมืองต่ำซึ่งเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดขายให้กับปราสาทเมืองต่ำของเราในในงานลอยกระทงในปีนี้ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องนักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาเที่ยวเที่ยวชมแล้วก็ได้มาร่วมงาน ที่ ไอปราสาทเมืองต่ำแห่งนี้ แล้วก็มาร่วมกันใส่ชุดเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่สิริกเบน แล้วก็ช่วยกันมารักษาสืบทอดประเพณี ลอยกระทงที่ปราสาทเมืองต่ำแล้วก็แล้วก็ขอเชิญชวนพี่น้องครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์พื้นที่ที่สำคัญ ใครที่มาลอยกระทงในพื้นที่แห่งนี้แล้ว จะมีแต่ความสุขความเจริญโชคดีตลอดไปครับ
ครับจะมีให้ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปลอยกระทงที่
บูชาน้ำนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นเฉพาะแค่แค่ทำพิธี แล้วก็เป็นจุดเป็นไฮไลท์สำคัญที่ถ่ายรูป แต่จริง ๆ พื้นที่ที่เราจะให้ลอยจริง ๆ ก็คือที่ที่สระบาลายที่บาลายขนาดใหญ่ของเราครับ ซึ่งถือเป็นบาลายที่มีความสมบูรณ์อย่างยิ่งในเชิงประวัติศาสตร์ แล้วก็ในเชิงคุณค่าของพื้นที่ตรงนี้ และก็ความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ ท่านใดได้ได้มา ลอยกระทงที่บาลายที่เมืองต่ำผมมั่นใจว่าทุกท่านโชคดีกันทุกคนนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้มาร่วมงานที่ปราสาทเมืองต่ำครับ